สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดยื้อน้องบอสวัย5 ขวบป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายล่าสุดน้องเสียชีวิตแล้วเชื่อว่าหลายๆคนคงจำกันได้ดีสำหรับเรื่องราวของน้องบอสเมื่อวันที่8 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อคนช่วยผีสร้างบารมีได้โพสต์เรื่องราวประทับใจของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูชัยนาทที่นำหนูน้อยป่วยมะเร็งไปส่งถึงบ้านโดยได้ระบุว่ามีคนประสานขอรถไปรับคนป่วยที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์กลับบ้านที่สังขบุรีไม่มีรถกลับก็คุยกันขอค่าน้ำมันรถและเบี้ยเลี้ยงให้อาสาก็ตกลงพอไปเห็นน้ำตามันจะไหลน้องชื่อน้องบอสอายุ5 ขวบน้องเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นมา2 ปีมานอนที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์2 เดือนแล้วหมอนัดอีกทีวันที่15แต่แม่เด็กบอกดูแล้วไม่รู้จะถึงตามที่หมอนัดหรือเปล่าได้ยินก็สะอึกอาสาไม่ขอรับเงินอะไรทั้งสิ้นให้แม่เก็บไว้ดูแลน้องถ้าน้องอยู่ถึงตามที่หมอนัดหรือจะให้ช่วยอะไรก็ตามก็ขอให้บอกจะบริการเคสนี้เองเมื่อถึงบ้านน้องจับมืออาสารับปากว่าจะสู้จนล่าสุดก็ได้รับข่าวร้ายเมื่อวันที่9 มกราคมเพจเอกศรีสุวรรณได้โพสต์ข้อความระบุว่ารับแจ้งจากอาสาว่าน้องบอสเล็กได้เสียชีวิตแล้วไปสู่สุคตินะตัวเล็กไม่ต้องทรมานแล้วคนช่วยผีสร้างบารมีทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ของน้องบอสด้วยนะคะขอให้น้องไปสู่สุคติไปเป็นเทวดาตัวน้อยบนสวรรค์นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ